หนึ่งในกระแสที่โด่งดังสำหรับสายหวยหรือว่าสายเลขเด็ดหรือว่าสายมูเตลูที่กำลังมาแรงสุดๆในช่วงนี้ฮะโดยเฉพาะในโลกของ TikTok คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของพี่สาวบริเวณถนนเลียบทางด่วนรามอินทราเรียกได้ว่าใครก็ตามที่มาขออะไรเนี่ยก็มักจะได้สมดั่งใจจนทำให้มีผู้ติดตามเข้ามาลองวัดดวงขอพรกันอย่างล้นหลามเลยครับรวมถึงบางคนที่สมหวังก็ได้นำสิ่งที่ขอนะฮะมาแก้บนกันอย่างมากมายทำเอาหลายๆคนรวมถึงตัวผมเองก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะครับว่าพี่สาวนั้นคือใครมาจากไหนแล้วทำไมถึงเพิ่งจะมาเป็นที่รู้จักเรามาหาคำตอบกันครับแต่ก่อนอื่นเลยเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวที่ถอดมาจากบทสัมภาษณ์แล้วก็นักข่าวบางส่วนโปรดใช้วิจารณญาณแล้วก็ความเชื่อส่วนบุคคลกันด้วยนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พี่สาวนั้นเชื่อกันว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่บริเวณนั้นมานานแล้วครับก่อนที่จะมีการสร้างร้านกาแฟ B Story Garden ขึ้นมาซะอีกโดยลักษณะของพี่สาวนั้นไม่ใช่ตุ๊กตาทั่วไปแต่เป็นไม้ที่มีรูปร่างคล้ายกับผู้หญิงมัดมวยผมอยู่ประจำใต้ต้นโพซึ่งทางคุณเอกเจ้าของคาเฟ่เนี่ยได้บอกว่าเมื่อ3ปีที่แล้วครับตอนสร้างร้านใหม่ๆเขาได้เห็นต้นโพต้นนี้อยู่ก็เลยบอกให้ช่างเนี่ยตัดต้นโพออกเพราะว่าร้านจะเปิดแต่ช่างเนี่ยก็ไม่ยอมตัดฮะบอกให้ไปหาช่างคนอื่นมาตัดแทนเพราะว่าไม่กล้าแล้วก็ยังบอกอีกว่าเขามีเจ้าของอยู่ในต้นโพนะประกอบกับเพื่อนของตนที่มีเซนส์นั้นเดินทางมาที่ร้านแล้วก็มีการทักว่ามีผู้หญิงสวยใส่ชุดสีขาวคอยดูแลร้านให้อยู่แล้วหลังจากนั้นคุณเอกก็เลยตัดสินใจดูแลต้นโพต้นนี้เรื่อยมาตลอดระยะเวลากว่า3ปีครับนอกจากนี้ก็ยังมีการเล่าต่อกันอีกว่าช่วงที่ช่างกำลังทำการก่อสร้างร้านอยู่ก็ถูกหวยกันเกือบทุกงวดแหละครับแถมยังถูกเกือบทุกคนอีกรวมถึงพนักงานในร้านเนี่ยก็หมั่นมากราบไหว้เอาของมาให้นำเครื่องดื่มมาถวายแล้วก็มาขอพรจนถูกหวยแทบจะทุกงวดเช่นกันนะครับแล้วก็ทำให้หลายๆคนนั้นก็ต่างเรียกกันว่าเจ้าแม่ต่อมาเพื่อนสนิทของคุณเอกที่มีเซนส์ที่ได้เดินทางมาที่ร้านนะครับแล้วก็บอกคุณเอกว่าท่านไม่อยากให้เรียกว่าเจ้าแม่นะท่านอยากให้เรียกว่าพี่สาวแทนเพราะว่าท่านเนี่ยยังไม่แก่ยังสาวยังสวยยังทันสมัยและท่านก็ยังชอบสีขาวเครื่องสำอางสร้อยมุกรวมไปถึงเครื่องประดับที่เป็นสีขาวอีกด้วยนะครับแล้วจากนั้นเป็นต้นมาก็เลยมีการเรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำคาเฟ่แห่งนี้ว่าพี่สาวและเมื่อใครที่ขอพรใดๆสมหวังเนี่ยก็มักจะนำเครื่องสำอางแล้วก็เครื่องประดับที่เป็นสีขาวมาแก้บนพี่สาวกันอยู่เสมอแล้วครับรวมถึงในร้านนั้นยังมีรูปวาดผู้หญิงใส่ชุดสีขาวที่หลายๆคนเชื่อกันว่าน่าจะเป็นพี่สาวอีกด้วยครับเรียกได้ว่าประวัติของพี่สาวนั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียวส่วนกระแสความโด่งดังของพี่สาวในโลกโซเชียลเนี่ยก็มีจุดเริ่มต้นมาจากที่คุณเอกขอพรจนประสบความสำเร็จก็เลยได้นำมงกุฎและก็สร้อยไข่มุกชุดสีขาวนำมาถวายเพื่อแก้บนและถ่ายลง TikTok เพื่อบอกเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ความประทับใจทำให้มีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นครับและบางครั้งเนี่ยที่ไลฟ์อยู่นะคนดูก็จะเห็นเลขเนี่ยผุดขึ้นมาและเมื่อเอาไปซื้อหวยก็ถูกรางวัลกันอีกนะฮะทีนี้แหละครับกระแสความโด่งดังยิ่งปังมากยิ่งขึ้นและก็ส่งผลให้มีผู้คนมากมายเดินทางหมุนเวียนกันมาขอพรกันอย่างไม่ขาดสายรวมถึงบางคนเนี่ยที่อยู่ห่างไกลก็ยังส่งเป็นสิ่งของมาขอบคุณพี่สาว เรียกได้ว่าพื้นที่ตั้งร้านตรงนี้เนี่ยเต็มไปด้วยเครื่องสำอางแล้วก็เครื่องประดับมากมายเลยทีเดียวล่ะครับ และสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปไหว้สักการะพี่สาวหรือตุ๊กตาไม้ใต้ต้นโพก็สามารถมาได้ที่ร้าน B Story Garden เลียบทางด่วนรามอินทรานะครับ ปากทางเข้าซอยประดิษฐ์มนูธรรม 23 ถนนประดิษฐ์มนูธรรม แขวงลาดพร้าว เขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานคร โดยจะเห็นได้จากรั้วสแตนเลสสีเขียวที่ปิดอยู่นะครับ ซึ่งจะสามารถเข้าไปไหว้ตุ๊กตาไม้พี่สาวได้ 2 ช่วงเวลา โดยรอบเช้าสามารถเข้าไปได้ตั้งแต่ช่วง 9 โมงถึงบ่ายโมงนะครับ ส่วนรอบเย็นก็จะเป็นช่วง 2 ทุ่มถึงเที่ยงคืน เนื่องจากกันปัญหาเรื่องของที่จอดรถข้างทางนั่นเองครับ แต่ก็ไม่เพียงแค่เรื่องของโชคลาภเท่านั้นนะครับ หลายๆคนก็ยังบอกอีกว่าพี่สาวคนสวยเนี่ยยังให้โชคในด้านการงานการเรียนได้ด้วยเหมือนกันครับ แหมฟังแบบนี้แล้วสายมูคนไหนสนใจ และอยู่ใกล้เคียงเนี่ยก็ลองแวะไปเยี่ยมเยือน แล้วขอพรพี่สาวกันได้นะครับ หรือถ้าใครมีประสบการณ์ขอพรพี่สาวแล้วสมหวัง ก็สามารถแบ่งปันเรื่องราวดีๆได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้สำหรับท่านที่ชื่นชอบเรื่องราวความคลาสสิกเนี่ยต้องฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องเพลินดีของเราทั้งใน Facebook และ YouTube กันด้วยนะครับและถ้าจะให้ดีเนี่ยกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้ก่อนใครในโลกกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ